เอาละครับ สวัสดีครับผม ผมช่างเต่าบางปะกงเดี๋ยวผมจะมาเอ่อให้ดูเรื่องการซ่อมหัวฉีดคอมเร็วนะครับ ว่าที่ร้านทำอะไรบ้างนะครับ ก็มีการ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง test เป็น test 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 เป็นระบบคอมพิวเตอร์นะครับ อันนี้ที่ test เรียบร้อย test เรียบร้อยรอการ test นะครับ แล้วก็ หัวฉีด <coughs> ตัวนี้ ก็จะเป็นของ Toyota Vigo นะครับ Vigo ที่ ชำรุดเสียหายนะครับ ที่ชำรุดเสียหายนะครับ ปลอกหมดสภาพนะครับปลอกหมดสภาพ แล้วก็ปลายหมดสภาพ แล้วก็อันนี้ตัวนี้ผ่านการต้ม test ล้างอุลตร้าเรียบร้อยนะครับ นะครับ นี่ก็เป็น มีเปลี่ยนปลอกใหม่แท้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนปลายเป็นปลายเบอร์ standard นะครับ ก็จะอยู่ใช้เครื่องมือเป็นอันโลเทคนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของ Revo Revo ก็จะเป็นการซ่อมเอ่อเป็นการซ่อม ซ่อมต้นนะครับ ซ่อมต้น นะครับ ซ่อมต้นนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็จะรื้อล้างทุกชิ้นนะครับ แล้วก็ตรวจเช็คว่าชิ้นไหนเสียหายเอ่อตรวจสอบด้วย ในเครื่องเอ่อมา เอ่อ microscope นะครับ อันนี้ให้ดูกรองนะครับ ดูกรอง กรองหัวฉีดนะครับ มันจะเป็นรูๆนะ นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูงานข้างนอกอีกนิดนึง นะครับ งานข้างนอก นะครับ ก็จะมี Toyota Vigo แล้วก็เป็น Toyota ดี โฟร์ ดี คันนู้นเป็น ดี แม็ก All New นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ตัวเล็กว่าไง อันนี้เป็นเอ่อเป็นของ ดี โฟร์ ดี มาที่มาอีกหนึ่งชุด นะครับ ที่หมดสภาพนะครับ เป็น ดี โฟร์ ดี นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเอ่อหน้าร้านผม นะครับ หน้าร้านผม นี่นี่นี่ นะครับ หน้าร้านหน้าร้าน หน้าร้านหน้าร้านหน้าร้าน นี่ครับเป็นมีมีร้าน car care ด้วยนะครับ หน้าร้าน แล้วก็จะเป็น เอ่อ test ล้างหัวฉีดแล้วก็ซ่อมบำรุงรถยนต์เก่าๆนะครับ ข้างๆก็จะมี car care นะครับตอนนี้ก็กำลังยกคัดกันอยู่ นะครับ นะครับ ร้านก็จะประมาณนี้ เองไม่ต้องยิ้มรอยเขต
ทีมงานคุณภาพครับ
นะ มายกอู่กันเลยนี่
ทีมงานคุณภาพครับ
งานคุณภาพใส่กางเกงขาสั้นไว้ไอเสกไอเสกหลบเลยเลย
ชิวครับ
นะครับ ก็มีน้ำมัน เอช เค เอส นะครับมีใจแอนนู่นใจแอนก็นอน อืมใจแอนนอน
ขายไปกล่อง
โกโปรโกโปรทดลองหน่อยอันนี้ลุกห้องลุกรับรองลูกค้านะครับ เป็นห้องนี้ นี่ดูจากสภาพนะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวดูอีกหนึ่งคันครับเป็นตรงนี้เป็นวีโก้ เป็นวีโก้นะครับ ก็ดูสภาพ เอาละก็เดี๋ยวมีโอเวอร์ฮอนเครื่องอยู่อีกหนึ่งตัว นะครับนี่บรรยากาศภายในร้านนะครับผมโอเค เดี๋ยว จบข่าว ช่างเต่าบางปะกงรายงานครับผมสวัสดีครับผม